ความหยิ่งยโสไม่เคยสร้างประโยชน์มีแต่ทำลาย ทิวเกอร์เทลโค้ชความคิดเปลี่ยนชีวิตคุณ สวัสดีครับ พบกับผมทิวเกอร์เทลโค้ชความคิดเปลี่ยนชีวิตคุณนะครับ สวัสดีท่านผู้อ่านหนังสือ Attitude Plus 50 ทัศนคติง่ายๆคิดได้ชีวิตเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ท่านผู้ติดตามเพจ เรื่องเล็กสิทธิ์ใจนะครับ แล้วก็ท่านผู้ติดตาม YouTube Bookis Wisdom หรือว่า Trigger Tales นะครับ ก็วันนี้มาด้วยบทความที่มีชื่อว่าความหยิ่งยโสไม่เคยสร้างประโยชน์มีแต่ทำลาย เป็นเรื่องที่มาจากการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า The Winner Stand Alone ของ Paulo Coelho เล่มนี้ครับ นะครับ ซึ่งผมได้อ่านมาในช่วงประมาณเดือนที่ผ่านมานะครับ มันมีประโยคนึงที่น่าสนใจนะครับ เขาเขียนว่าประโยคนี้มีความหมายนะครับ เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Vanity of vanities, all is vanities, nothing new under the sun, Solomon said 3,000 years ago. ประมาณว่าความหยิ่งยโสบนความหยิ่งยโส ทั้งหมดนั่นคือความหยิ่งยโสนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรใหม่ในภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้นะครับ โดยที่โซโลมอนเนี่ยได้พูดเรื่องนี้ไว้เมื่อ 3,000 ปีก่อนนะครับ โซโลมอนคือกษัตริย์ ของอาณาจักรอิสราเอลนะครับ เมื่อก่อนที่จะมีคริสตศาสนานะครับประมาณ 900 ปีก่อนคริสตจักร ถ้าย้อนเวลากลับไปก็ประมาณ 3,000 ปีก่อนนะครับ ซึ่งกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ 3 ของอาณาจักรอิสราเอลนะครับที่ คัมภีร์ฮิบรูเนี่ยได้เขียนเอาไว้นะครับแล้วเป็นกษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องว่ามีความฉลาดมากนะครับ แล้วก็สามารถ แพร่อาณาจักรของอิสราเอลเนี่ยได้กว้างไกลมากนะครับ ซึ่งเขาพูดในเรื่องของความหยิ่งยโสของคนเอาไว้นะครับ ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ คนเนี่ยไปอุปโลกกันเอาเอง ว่าตัวเองเนี่ยเก่งกว่า บุคคลอื่นนะครับ แล้วก็ คนอื่นเนี่ยด้อยค่ากว่าตนเองนะครับ มันเป็น ความรู้สึกในกิเลส นะครับที่มีอยู่ในตัวมนุษย์นะครับ ซึ่งกิเลสในมนุษย์เนี่ยถ้าทางพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ที่เราเข้าใจกันดีนะครับ ก็คือโลภะนะครับ แล้วก็โทสะ แล้วก็โมหะ เมื่อโลภะเนี่ยพูดถึงความอยากทั้งหมดนะครับ อยากได้อยากมีนะครับ สิ่งอื่นที่เราเห็นเราอยากได้กลับมาเป็นของตัวเองนะครับ โทสะเป็นความโกรธนะครับ โกรธที่เห็นคนนั้นเป็นอย่างนั้น โกรธที่ตัวเองไม่มีอย่างนี้นะครับ เป็นพลังที่ออกจากตัวเองออกไปนะครับ แสดงออกไป ส่วนโมหะครับ ตัวนี้ครับ เป็นความลุ่มหลง เป็นความเขลานะครับ เป็นความคิดว่าตัวเอง อาจจะมีหลายเรื่องนะครับ ลุ่มหลงเชื่อว่าบุคคลนั้นเป็นคนดี เชื่อว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องถูกต้องนะครับ หรือเชื่อว่าตัวเองเหนือกว่าผู้อื่นนะครับ การลุ่มหลงเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า น่าหวาดกลัวนะครับเพราะว่ามันสร้าง วิมานที่ผิดแปลกออกไปนะครับที่ทำให้เราเข้าใจผิดแล้วก็ไปสร้างเรื่องราวของตัวเองหรือกลุ่มบุคคลให้คิดตามเราไปด้วยนะครับ ซึ่ง ในแง่ของพุทธศาสนาเนี่ยเขาบอกว่าความอวดดีเนี่ยนะครับหรือว่าโมหะเนี่ยมันถูกแก้ได้ด้วยปัญญานะครับ ปัญญาที่ว่านี่คือความตระหนักก่อนว่า จริงๆแล้วเราอาจจะไม่รู้สิ่งนั้นก็ได้นะครับต้องเกิดจากความนอบน้อมก่อนนะครับ ยอมรับฟัง ผู้อื่นนะครับยอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ แล้วก็เอาสิ่งที่แตกต่างเนี่ยมาฟังด้วยเหตุและผลเอาความคิดพินิจพิเคราะห์นะครับ ว่าแยกแยะว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นอย่างไรนะครับภายใต้บริบทอะไรเงื่อนไขอะไรนะครับแล้วเราจะเข้าใจครับ ว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ยมันถูกหรือผิดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะเข้าใจและมีปัญญามากยิ่งขึ้นแล้วจะตัดสินได้ว่า สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยหรือเชื่อมั่นอยู่เนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่นะครับ ลิงก์กลับมา ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับในโลกโซเชียลเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยทุกคนเป็นเจ้าของสื่อนะครับสามารถที่จะพูดจะคิดจะทำสิ่งใดก็ได้นะครับเราจะเห็นได้จาก โลกโซเชียลทั่วไปนะครับทุกคนพูดออก หน้าสื่อทั้งนักการเมืองทั้งคนบุคคลธรรมดาเนี่ยครับ แล้วก็ พยายามที่จะ บอกโลก ของตัวเขาเองนะครับ แจ้งให้โลกทราบว่าเขาคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้แล้วก็พยายามที่บอกว่าสิ่งอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ผิดนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาคิดเป็นสิ่งที่ถูกนะครับทั้งที่จริงๆแล้ว ความคิดบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับเพราะว่า พูดในเงื่อนไขในบริบทที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้น จะมาคิดว่าความคิดของเขาถูกในทุกกรณี บางครั้งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับความหยิ่งยโสของคนคนหนึ่งที่ใช้ บนสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ไม่ได้สร้าง เขาเรียก ไม่ได้สร้างทำให้เกิดความ ดีขึ้นนะครับในตัวเขานะครับแต่จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยมันเกิด เป็นการสร้างการทำลายซะมากกว่านะครับเพราะว่าบุคคลอื่นที่เห็นว่าเขาคิดนะครับ จะเห็นว่าจริงๆแล้วว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดนะครับหรืออาจจะคิดว่า เป็นเรื่องที่ช่างน่าขันซะสิ้นดีนะครับที่ตัวเขาเองอ่ะยังเข้าใจอะไรบางอย่างที่ผิดอยู่นะครับหรือเป็นการมองบางสิ่งบางอย่างไม่ครบรอบบริบูรณ์นะครับ ทำให้เขาคิดไปอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ การที่ตัวเราเองเนี่ยมีความหยิ่งยโสเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ควรต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าการที่ใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์ ในการสร้างให้ตัวเองเนี่ยอยู่เหนือผู้อื่นเนี่ย มันจะมีแต่ทำลายนะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับแต่การที่เรารู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตนและเป็นผู้มีเหตุมีผลมากกว่าครับ สิ่งนั้นแหละที่ทำให้ผู้คนยอมรับนับถือเราเพราะว่าเราเป็นผู้มีเหตุมีผลนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ติดตามฟังนะครับในเรื่องหนังสือเล่มนี้ครับ Paulo Coelho นะครับ The Winner Stand Alone นะครับเล่มนี้ เล่มที่ค่อนข้างหนาเลยแหละแต่ก็อ่านสนุกนะครับเป็นหนังสือที่น่าจะแตกต่างจากหนังสือที่พอโลเนี่ยเขียนนะครับ วันนี้ผมทิวเทลก็น่าจะขอลาไปก่อนนะครับ อยากจะ ทิ้งประเด็น ความคิดไว้เพียงเท่านี้นะครับว่า vanity of vanities all is vanity nothing new under the sun นะครับ Solomon said 3,000 years ago หรือว่าความหยิ่งยโสมันก็คือความหยิ่งยโสนะครับ มันไม่มีอะไรใหม่ในโลกใบนี้ แล้วก็สิ่งนี้เราได้ยินได้ฟังมานานนักแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ยังอยู่ในกิเลสนี้อยู่ ยังไม่สามารถที่หลุดบ่วงของความลุ่มหลงตัวเองไปได้นะครับ ขอฝากไว้ที่เท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ